こんにちは สวีดัสสวัสดีนะคะ ทุกคนเจอกันอีกแล้วนะคะ กับเกม Roblox ใน map ของ Anime Defender คลิปนี้นะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลย เราจะมาหาซื้อตัวละครนะคะ โดยตัวละครของเราเนี่ยจะหาซื้อจาก Trading Plaza หรือพูดง่ายๆคือ เราเนี่ยจะมาจัดทีมให้กับ ไอ ดี ของเรานะคะ ถึงแม้ว่าบางตัวอาจจะมีแล้วหรือว่าอะไรก็ตามแต่แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ เขาจะมาแนะนำให้กับหลายๆคนที่อยากจะจัดทีมโดยที่ไม่ไปสุ่มเองนะคะ อย่างเช่น เรามีเพชรสามล้านเพชรแต่ว่าเราไปหาซื้อตัวเอานะ เออซึ่งตัวก็หาซื้อจาก Trading Plaza นะคะ อย่างที่เขาบอกไป เพชรในวันนี้นะคะ เขามีทั้งหมด สามล้านสามแสนหกหมื่นเก้าพันห้าร้อยแปดสิบแปด นะคะ ก็เราจะไม่ได้ใช้หมดทั้งหมดนี้หรอกนะ เพราะว่าถ้าเราได้ทีมตามที่เราต้องการแล้ว เราก็จะไม่ซื้อต่อนะคะ โดยทีมของเรานะคะก็จะต้องมีตัวที่ครบ อย่างเช่น ตัวเงิน ตัว slow ตัว damage นะคะ ประมาณนี้เนาะสำหรับหลายๆคนที่สงสัยนะคะว่าเขาเนี่ยทำไมเพชรเยอะจังสำหรับเพชรสามล้านนี้นะคะ เขาซื้อมาจากร้านโจ Robux Shop ร้านเติมเกมและฟาร์มเกม map ต่างๆนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยหนึ่งล้านเพชรนะคะ ราคาอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ บาทเองทุกคนคือมันค่อนข้างถูกนะกับเพชรหนึ่งล้านเพชรเนี่ยจะใช้หมดหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้าใครอยากได้หนึ่งล้านเพชรไปสุ่มตัวในตู้สุ่มตัว secret ก็สามารถทักทางร้านไปได้นะคะทุกคน แล้วก็อย่างหนึ่งคือไม่ได้มีแค่ขายเพชรนะคะ ยังมีขาย reroll แล้วก็ขายอื่นๆอีกมากมายเกี่ยวกับ map Anime Defender ก็ลองไปสอบถามได้นะคะ สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกคนกลับมาสู่ตัวเกมของเรากันต่อนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟแล้วนะ ก็จะมาหาตัวอย่างแรกเลยคือตัวเงินนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมีหรือเปล่า แต่ก่อนที่จะไปหาซื้อตัวละครนะคะ เขาอยากจะบอกว่าบางตัวละครเนี่ยเขาก็มีอยู่แล้วนะ แต่ว่าวันนี้ก็จะมาทำคลิปให้ทุกคนดูว่า เออเนี่ยมีเพชรเท่านี้ แต่ว่าเราไม่อยากไปสุ่มเอง เราก็สามารถจัดทีมหาทีมได้จาก Trading Plaza นะคะ โดยไม่ต้องไปสุ่มเองเลยเสียเวลาหรือว่าเสี่ยงดวงด้วยอะไรต่างๆนานาเนาะ เหมือนจะมีขายแค่โซนนี้นะคะ อันนี้คือ evo ให้แล้ว แล้วก็ติด buff ด้วยนิดหน่อยนะ เดี๋ยวลองหาดูเซิร์ฟอื่นๆก่อนนะคะทุกคน เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันก็เป็นเซิร์ฟธรรมดาเนาะ อ่า เซิร์ฟนี้เหมือนจะมีตัวเพิ่มขึ้นมาเยอะกว่าเดิมนะคะ อันนี้ขาย The Programmer นะคะ buff ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสน อือหือ ราคาเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะเนี่ย จะบอกว่าพวกตัว The Programmer แล้วก็ตัว Demon King เขายังไม่เคยสุ่มแล้วก็ยังไม่มีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าเดี๋ยวมาสุ่มตัวพวกนี้กันดีกว่าทุกคน ช่างมันก่อน เราขอดูรอบๆนะคะ ว่ามีตัวอะไรน่าสนใจบ้าง อันนี้ขายโดนัทวอริเออร์หนึ่งหมื่นเองนะ แต่ว่ายังไม่ได้ evo ทุกคน อืม ถ้าไม่ได้ evo ก็ไม่ค่อยน่าซื้อเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็ Curse Spin นะคะ Curse Spin ก็เป็นตัวที่ดีอีกตัวหนึ่งเลย ถ้าใครแบบว่า อยากได้ตัวที่มันครอบคลุมเนาะ เป็นตัวตัดเลือดแล้วก็ถ้าอัพถึงขั้นท้ายๆเนี่ยก็จะเป็นตัวที่อ่าติดไฟด้วยนะ ติดเผาไหม้นั่นเอง อืม อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะคะ แต่ตอนนี้ที่เขาสนใจคือ The Pro Gamer ทุกคน buff ศูนย์จุดสอง อ่ะ กับตัว Demon King ตรงเนี้ย แต่ Demon King แพงมาก ขออนุญาตไปเซิร์ฟอื่นก่อนละกัน เราจะหาตัวที่มันถูกที่สุดที่เราเคยเห็นมาก่อน อ่า ตอนนี้ก็มาเซิร์ฟใหม่กันแล้วนะคะ เอ๊ะ เซิร์ฟใหม่หรือเปล่า เอ้ย ตัวนี้ดีมากทุกคน Flame Dragon King นะคะ ตัวนี้เขา ตัวนี้ในทีมเขาเหมือนจะยังไม่มีนะ อ่ะ ซื้อเลยละกัน ตัวนี้ดีมาก ราคา สามหมื่น นะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ อีโว เอ่อ สามหมื่น gem เหรอ อ่ะ ซื้อไปเถอะทุกคน ยังไม่ซื้อดีกว่า อ๋อ เป็นตัว shiny ด้วย เดี๋ยวนะ ขอดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก็มีตัวนั้นอยู่ เอาไงดีทุกคน อันนี้มีขายตัวเงินอยู่นะคะ ขอสำรวจรอบๆก่อนที่เราจะกดซื้อนะคะ อ่ะ ซื้อตัวเงินเลยแล้วกันทุกคน ตรงนี้นะคะ ขาย เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะ เป็นตัว shiny เนาะ ซื้อเลย เอาเป็นว่าเราจะซื้อให้มันครบ หก ตัวแล้วกัน ตอนนี้ได้ตัวเงินมาแล้ว หนึ่ง ตัวนะคะ ต่อมาก็จะเป็นตัวตัวนี้ อืม แต่ว่ามันยังไม่ได้ อีโว นะ หรือว่าเราจะไปเซิร์ฟอื่นก่อน เฮ้ย เดี๋ยวนี้เขาสามารถเอาพวก Shiny Hunter วี พี อะไรอย่างงี้มามาวางขายได้แล้วเหรอเนี่ย แบบนี้ก็สะดวกมากเลยนะคะทุกคน แสดงว่าในเพชร หนึ่ง ล้านเพชรของเขาเนี่ย หรือว่า สาม ล้านเพชรเนี่ย คือเราสามารถปั้น ไอ ดี ใหม่ได้เลยนะ ขอเพียงแค่เราเนี่ยเวล สิบห้า ก็พอ พอที่จะเข้า Trading มาซื้อได้ แล้วเราก็ไปซื้อเพชรมาปั้น ไอ ดี นะคะ เพราะว่าทุกอย่างสามารถวางขายได้แล้ว วี พี ก็วางได้ game pass ก็วางได้นะคะ ก็คือสะดวกสบายมากทุกคนสำหรับการปั้น ไอ ดี ใหม่นะ ย้ายเซิร์ฟก่อน ตอนนี้ได้ตัวเงินมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเอาตัวเงินใส่ช่องไว้ก่อน เราจะได้รู้ว่า เออ เราได้ตัวมาแล้วนะ อ่า ใส่ไว้ช่องแรกเลยนะคะ ตัวเงินในเกมนี้นะคะ มีทั้งหมด สาม ตัวด้วยกัน ตอนนี้ได้ตัวระดับ Legend มาแล้ว เหลือตัว คือเขาต้องเลือกสักตัวหนึ่งระหว่างตัว Epic แล้วก็ตัว Mythic นะคะ แต่อยากได้ตัว Mythic มากกว่า เดี๋ยวเรามาหาซื้อตัวเงิน Mythic กันทุกคน คืออยากได้ buff Almighty อยู่นะ แต่ว่า buff Almighty มันก็ราคาค่อนข้างแรงนะคะ อันนี้เป็น evo แล้วนะคะ แต่ว่าเป็น buff อันเนี้ย Swift Need อะราคา แปดแสน กว่าๆ อันนี้ก็มีตัว เดี๋ยวนะเขาขอคำนวณก่อนทุกคน คือเราจะต้องมีตัวเงิน สอง ตัวตรงนี้ใช่ไหม ก็คือเขาคิดไว้แล้วว่าจะต้องเป็นตัว Mythic กับ Legendary แล้วก็มีตัว Slow หนึ่งตัว อ่า มาเซิร์ฟใหม่แล้ว เซิร์ฟนี้เหมือนจะครึกครื้นอยู่นะ โอ้โห ขายราคาแพงมาก ไม่มีอะไรเลยทุกคนเซิร์ฟนี้ อันนี้ขาย สอง ล้านนะ แพงอะทุกคน แพงมาก เอ้ย อันนี้ขาย เก้าแสนห้า นะคะ evo แล้วด้วย ตัวนี้เขายังไม่มีพอดีเลยนะ เดี๋ยวกดซื้อเลยแล้วกัน เป็น Demon King นะคะ ตัวนี้เหมือนจะโหดอยู่นะ stat ก็ไม่ได้แย่มากนะคะ ขอเปรียบเทียบ stat ก่อน อันนี้ evo แล้วนะคะ stat เป็น S B บวกแล้วก็ S อันนี้ stat ดีกว่านะ อยู่ที่เราเลือกนะคะว่าเราเนี่ยพอใจตัวไหน อืม stat มันก็ปั้นได้นะ ขอสำรวจไปเรื่อยๆก่อนละกัน อ่ะ เอาเป็นว่าเขาจะซื้อตัวนี้ไปนะคะ อยู่ดีมีคนมาตั้งขายตรงนี้ อันนี้ราคาถูกกว่านะ อันนี้เป็น buff Sonic ด้วยทุกคน ทุกคนว่าเขาเอาตัวไหนดี ติ๊กตอกติ๊กตอกหรือว่าเขาจะทั้งสองตัวดี แต่ว่าซงจินอูนะคะ เป็นตัวที่ อ่า เขาบอกว่าดีนะ เพราะว่ามันสามารถเสกมอนได้ โอ้ย คิดหนักมาก buff ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ ซะด้วย สองล้านคือเราหมดตัวเลยนะ เราจะมาแบบว่าประหยัดงบนะคะ แล้วก็สองตัวนี้แหละ เลือกอะไรดี มันเยอะอยู่นะ อ่ะ เขาว่าเขาเอาตัวนี้ดีกว่า เก้าแสนห้าหมื่น อ่ะ เดี๋ยวเอาใส่ทีมเอาไว้ก่อน ว่าเราเนี่ยได้ตัวไหนมาแล้วบ้าง อ่า ได้ตัวเงินแล้วก็ตัว damage มาแล้วนะ โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาเซิร์ฟใหม่แล้วนะคะ สิ่งที่เราต้องการคือตัวที่ เฮ้ย มี Flame Dragon ขายด้วย โอเคซื้อเลย ปึ้ง ตัว support นะคะ หรือว่าตัว slow นั่นเองทุกคน จริงๆเขาอยากได้ไอศครีมนะ แต่ว่ามันไม่มี เฮ้ย เดี๋ยวนะ คนนี้ขายโดนัท โอ้โห ซื้อเลย โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ซื้อเพิ่มมาอีกสองตัวนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตจัดใส่ทีมก่อนนะ อ่า ตอนนี้ก็ได้มาทั้งหมดสี่ตัวแล้วนะคะ ก็ ก็จะเป็นตัวเงินตัว damage นะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัว sup เนาะ เขาเรียกว่าตัว sup นะคะ เพราะว่ามันมี passive ติดตัว passive เผาไหม้ แล้วก็มีโดนัทนะคะ อันนี้ก็เป็นตัว slow นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นตัว sup เหมือนกันเนาะ ที่เราต้องการเลยคือตัว damage อีกหนึ่งตัว แล้วก็ตัวเงินอีกตัวหนึ่งนะคะ สองตัวนี่แหละ ไปกันต่อเริ่มสงสัยแล้วนะว่าถ้าเราไปสุ่มเองมันน่าจะดีกว่ามาหาซื้อจากใน trading นะเนี่ย แต่ไม่เป็นไร เพชรเราเยอะนะคะ หรือไม่เราก็แค่หาตัวเงินอีกตัวเดียวก็พอแล้วนะ นี่ไงทุกคนเจอแล้วนะคะ เป็นตัว Thunder Shinobi นะคะ แล้วก็เป็นตัว Pink Demon นะคะ คือ Pink Demon เนี่ยเป็นตัวเงินนะคะทุกคน โอ้โห ตัว Shiny ด้วย เป้าหมายหลักๆของเราคือเราจะซื้อตัวที่ Evo แล้วนะคะ ซึ่งในทีมเขาเนี่ยก็ Evo หมดแล้วทุกตัวนะที่ซื้อมา อ่ะ ตัวนี้อีกหนึ่งตัว อ่า ซื้อมาแล้วนะคะทุกคน พอซื้อมาแล้วก็จัดใส่ทีมของเราเรียบร้อย ตอนนี้ก็จะมีตัวเงินสองตัวแล้วนะคะ ตัว damage หนึ่งตัว แล้วก็เป็นตัวที่เอาไว้ช่วยนะคะ เช่นโดนัทแล้วก็ Flame Dragon นะ อีกอย่างละหนึ่งตัวนะ มันเหลือช่องว่างหนึ่งช่องอะทุกคนคิดว่าเขาควรเอาตัวไหนดี เฮ้ย อันนี้ก็มีขายโดนัท Warrior เจ็ดพันเองเหรอ ถูกจังอะเมื่อกี้ซื้อมาแล้วถึงเจ็ดหมื่น Oh my gosh แต่ว่ามัน evo แล้วนะ แถมติด buff ด้วย เขาก็ไม่ค่อยรู้เรื่อง rate ราคาตัวละครเท่าไหร่นะคะทุกคน อย่าว่าเขานะ คลิปนี้ถ้าเขาแบบว่าซื้อตัวละครแล้วมันแบบแพงเกินไปอะไรประมาณนี้ เพราะว่าบางตัวเขาก็ไม่รู้นะคะ โอเคนะคะทุกคนกลับมาเจอกันหน้าล็อบบี้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทีมที่เขาเนี่ยซื้อมานะคะ เอาไว้ไปเล่นด่านต่างๆ สามารถผ่านด่านได้นะ ทุกตัวเนี่ย evo เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ใช้งบไปทั้งหมด หนึ่งล้านกว่าๆนะคะ เดี๋ยวเขาจะขึ้นจำนวนเพชรที่ใช้ไว้ทั้งหมดเนี่ยข้างล่างนะ ก็ทุกคนก็ลองเอาไปพิ พินิจกันเองนะคะว่าเออสุ่มดีกว่าไหมหรือว่าไงแต่ถ้าใครไม่อยากสุ่มเนี่ยมีจำนวนเพชรเยอะก็ไปหาซื้อจาก Trading ได้เหมือนกันนะเพราะว่าบางตัวมันก็ติด buff มาให้เลยเราไม่ต้องไปเสีย reroll สุ่มเนาะ ตัวแรกนะคะก็จะเป็นตัวเงินเนาะ Pink Rockstar นะคะอันนี้เป็นตัวเงินแล้วก็ยังเป็นตัว buff อีกด้วยอันนี้ก็จะเป็นตัวเงินเหมือนกันนะคะ Demon Pink เนาะมันก็คือ Pink Rockstar ที่อัปเกรดมานั่นแหละทุกคนอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ดูดเงินจากมอนนะคะมาให้เราเอออันนี้ก็ เขายังไม่เคยทำคลิปไปนะคะแต่ว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละอืม ส่วนอันนี้นะคะตัว Secret Demon King นะคะตัวนี้ก็เป็นตัว damage ที่เขาเลือกมาเนาะแต่ถ้าใครจะเอาตัวอื่นก็ได้ที่มันไม่เกินหนึ่งล้านนะคะเพราะว่า buff เนี่ยเราสามารถมาสุ่มเองได้เออแต่ถ้าใครไม่อยากสุ่ม buff เองก็ไปหาซื้อเอาดีกว่าเนาะ อันนี้ก็นะคะก็จะเป็นตัว Flame Dragon นะคะ Flame Dragon เป็นตัวที่ติดเผาไหม้แล้วก็เป็นตัวที่ดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลยพอๆกับ Demon Ninja นะคะแต่เขาเชียร์ตัว Flame Dragon มากกว่าเนาะอ่ะต่อมานะคะก็จะเป็นตัวโดนัทนะคะหรือว่าตัวตี slow ของเรานั่นเองคือรวมๆแล้วเนี่ยในทีมของเรานะคะก็คือครบหมดแล้วนะสำหรับการที่จะเอาไปลงเล่นนะคะเพชรประมาณหนึ่งล้านกว่าๆนะคะตอนนี้ rate เพชรก็อืมตามตลาดเลยค่ะทุกคนโอเคก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะจะได้พลาดคลิปใหม่ของเขาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะอ๋อสำหรับบางคนนะคะที่สงสัยว่าทำไมเขาต้องซื้อตัวใหม่จัดตัวใหม่ด้วยเพราะว่าอ่าก็ทำให้ทุกคนดูนะคะเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่มีตัวอะไรเลยนะก็ได้เนาะทุกอย่างสามารถหาซื้อได้ใน Trading Plaza เนาะ วี พี Shiny Hunter หรือไม่ก็ Battle Pass นะคะหาซื้อได้ใน Trading Plaza หมดเลยขอแค่เราเนี่ยมีเพชรก็พอเนาะบ๊ายบายซาโยนาระนะคะทุกคน